มาดู ISEKI Piccolo ครับ ที ซี สิบสาม ครับสองสูบ สิบสามแรงนะครับโอ้น่ารักเข้าร่องได้พอดีครับ เก้าสิบห้าเซนโอ้ดูสีดิ สีกิ๊บเลยนะก็มีตำหนินิดเดียวครับแต่ว่าสีกิ๊บเลย สีกิ๊บเลยอ่ะ ดูสีดิ โอ้โหสีเดิมๆมาเลยนะ สวยมาเลยนะ สีอย่างนี้เลย สีอย่างนี้เลย ครับ สิบสามแรงสองสูบ สาม สองเพลา พร้อมโรตารี่เมตรสิบครับเอาเพสตาร์ทไป ครับสวยเลยครับ ไฟหน้าติด โอเคไปเลี้ยว ไปเลี้ยวไม่ติดเสร็จแล้วอ๋อติด ฝั่งโน้นติดโอเคหางก็ขึ้นยกลงเพ สวยสวยเลยครับรถรถสวยเลยนะสวยเลยนะตำหนิที่ยางหน่อยเดียวแต่รถเนี่ย สามร้อยหกสิบแปดชั่วโมง สวยเลย น้ำมันเกมันใช้ได้โอเคแต่มี โอเค สวยเลยสวยเลยเครื่อง เครื่องชั่วโมงน้อยๆอย่างนี้คงไม่ต้องดูไหม เออ โอ้ท่อน้ำแจ่มเลย โอเค โอ้โหว่ะ ปึ๊บ สวย โอเคสองตูบนะครับสองตูบใช้ได้ใช้ได้เรียบร้อย โอเคอ่ะ อันนี้เกียร์ลงล็อกได้เลยนะไม่ต้องเหยียบคลัตช์เหมือนกันนะไม่ต้องเหยียบคลัตช์ อ่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไปได้เลย ไปได้เลยโอเค สิบสามแรงครับ สิบสามแรง สวยเลยสวยเลยสวยเลยครับ สิบสามแรงสองสูบ สวยเลยโอเคอ่ะ โอเคเลยนะโอเคเลยผมว่าโอเคนะเก้าหมื่นแปดพันบาท โรตารี่ยกขึ้นยกลงดีไหมดี โอเค อ่ะยกโรตารี่ไว้ใส่เกียร์ได้ไหม โรตารี่มีสองสามเกียร์สองเกียร์ อ่าโรตารี่นิ่มไหม โอ้โหโรตารี่นิ่มๆเลย นิ่มๆเลย นิ่มๆเลย โอ้โหนิ่มๆเลย นิ่มๆเลยแจ่ม แจ่มมาก อ่าอันนี้กลับใช่ไหมพี่อันนี้ถอยหลังได้โอเค มันมีสองเกียร์ครับ แล้วก็มีถอยหลังอีกเกียร์หนึ่งถูกต้องโอเค สวยเลย สวยสวยจริงๆนะ สวยเลยครับเก้าหมื่น แปดพัน บาท ราคานี้ครับ สองร้อยโลส่งฟรีเหมือนกันนะ สวยพวงมาลัยสวย โอเค high low อยู่นี่ครับ high low อยู่นี่ low high อ่า high low low high โอเค สวยสวยกันปีอยู่นี่ โอเคหม้อแบตเก่านอกเลยนะ ติดมาด้วยยังใช้ได้ดีอยู่ครับ ยังใช้ได้ดีอยู่เสนอราคาเลยราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ สวยแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลย เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับ สวยแบบนี้ สวยแบบนี้เลย สวยทั้งคันเลย โอเค แจ่มครับ ฝากไว้อีกคันนะครับ กับ Piccolo ตัวใหม่เลย ตัวปี สองพันสิบห้า แล้วนะ ตัวใหม่จิ๊กๆเลยตัวนี้ สามร้อยกว่าชั่วโมง ฝากไว้อีกคันนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ศูนย์เก้าห้าเก้าหกศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปด สวยนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยนะครับ ตามนั้น โอเค ฝากไว้คันครับ ขอบคุณครับ ป้าเพ่